ครับพบกับผมป๋ามนคนเล่าเรื่อง วันนี้มีเรื่องราวดีๆมีสาระมาฝาก เป็นคำกล่าวของนักปราชญ์จีนนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ประเพณีดนตรีหนังสือเลขต่อสู้ป้องกัน หกคำ ประเพณีดนตรีหนังสือเลขต่อสู้ป้องกันทั้งหมดหกคำ ประเพณีในที่นี้สมมติว่าเราจะเราเข้าไปทำงานในหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ในหน่วยงานหรือองค์กรนั้นนะเขาก็จะมีประเพณีของเขาถ้าเขาเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่แบบมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองประเพณี สมมุติว่าเขาเน้นในเรื่องของการ ลำดับขั้น เป็นผู้ใหญ่ คนที่มีอาวุโสกว่าอะไรเงี้ยคือคนผู้น้อยเคารพผู้ที่มีอาวุโสกว่า ก็คือการขึ้นตำแหน่งอะไรพวกนี้ก็จะให้อาวุโสไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในสังคมไทยก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ หรือมีแบบมียศมีอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นระบบศักดินาอะไรประมาณเนี้ยนั่นก็คือประเพณีของเขานะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเข้าไปทำงานด้วยหรือไปติดต่อ การค้าอะไรก็ตามหรือทำธุรกิจก็ตามก็ต้องเรียนรู้เรื่องประเพณีของเขาครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะไปทำผิดนู่นนี่นั่นไปขึ้นมามันก็มันก็ไม่ถึงกับพังอะไรนะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยดีให้ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกัน เราลองสังเกตดูนะประเพณีเนี่ยแต่ละภาคของประเทศไทยประเทศไทยมีสี่ภาคหลักๆคนแต่ละภาคนี้ก็ไม่เหมือนกันในเรื่องของประเพณีแต่ละแต่ละภาคก็มีประเพณีอะไรของเขาเนี่ย แตกต่างกันออกไปลักษณะนิสัยใจคอของคนแต่ละภาคนี้ก็ไม่เหมือนกันลองลองสังเกตดีๆนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือการศึกษาในเรื่องของ ประเพณีนะครับเรียนรู้เรียนรู้คนอื่นเขานะครับ ดนตรี ดนตรีก็คือความมีสุนทรียภาพนะไม่ได้ อาจจะไม่ได้หมายถึงตรงๆว่าต้องเล่นดนตรีเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงการมีศิลปะ การใช้ชีวิตไม่ว่าจะเรื่องใดเนาะจริงๆมันก็ต้องใช้ศิลปะงั้นแหละมันต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์จะเข้าไปดื้อๆอะไรบางทีมันก็ไม่ได้ ยิ่งทำงานนะมันต้องใช้ยิ่งยิ่งต้องใช้ศิลปะ นะ จะใช้อำนาจอย่างเดียวเลยกดขี่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ก็ต้องใช้ใช้คุณด้วยใช้หลักการปกครอง รัฐศาสตร์รวมกับนิติศาสตร์อะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้คือความมีศิลปะคือดนตรีนะครับหนังสือ ก็คือให้เราศึกษาหาความรู้ หนังสือก็อ่านเยอะเขาว่ากันว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยไม่รู้ไม่รู้จริงเปล่านะครับ ก็คือให้ศึกษาหาความรู้ความรู้วิชาความรู้เนี่ยมันมันล้าสมัยเรียนจบมา ไม่กี่ปีมันก็ล้าสมัยยิ่งสมัยนี้นะมัน ความรู้มันเคลื่อนที่เร็วด้วยครับ learning curve มันสั้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้กันไวๆนะครับ ประเพณีดนตรีหนังสือ เลขอ่าเลขก็คือตัวเลขนั่นแหละ ก็คือว่าให้เรา คิดเลขเก่งๆหรือเปล่า ก็คือให้เรารู้จักเปรียบเทียบ ให้รู้รู้จักเปรียบเทียบ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะทำเป็น หัวข้อเลยหัวข้อหนึ่งหัวข้อนี้คือเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วมีข้อดีให้คะแนนเท่านั้นเท่านี้ตัดเกรดว่างั้นเถอะ หลายๆเรื่องนะบางทีผมผมตัดสินใจอะไรไม่ได้อะบางทีแบบมันแบบก้ำกึ่งอะไรเงี้ย ก็ต้องตัดสินใจโดยทำตารางขึ้นมาเลยแล้วก็ให้น้ำหนัก แล้วก็ ให้คะแนนไปในแต่ละหัวข้อหัวข้อ อะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือ อาจจะซื้อรถสมมุตินะอาจจะซื้อรถ สุดท้ายมีให้ตัวเลือกอยู่สองยี่ห้ออะไรเงี้ยแล้วก็ดูว่ายี่ห้อนี้ ให้อันนี้เราเท่าไรเท่าไรเท่าไรเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นเป็นตัวเลขอะไรเงี้ยมันก็คำนวณออกมา ได้นะคิดรวมคะแนนรวมอะไรเงี้ยซึ่งก็มันทำให้เรามีแนวทางนะครับบางทีอาจจะ คิดรวมมาคะแนนได้คะแนนเยอะแต่เราไม่ตัดสินใจเอาอันนั้นก็ได้ ก็เป็นแบบนี้ก็มีนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ก็มีส่วนนะครับ หลายๆที่หลายๆองค์องค์กรนะถ้าเราถ้าเรา ทำงานในองค์กรอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าไอ้ไอ้ตัวที่เขาชี้วัดบางทีเขาใช้ เค พี ไอ อะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่รู้จักไม่เป็นไร นะหรืออาจจะใช้ไม้บรรทัดไปวัดเลยก็ได้ อันนี้คือ ประเพณีดนตรีหนังสือเลขอ่าก็คือให้รู้จัก ใช้อะไรประเมินอ่ามีตัวชี้วัดอะไรที่ชัดเจนนะมันจะทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ประเพณีดนตรีหนังสือเลขต่อสู้ให้รู้จักต่อสู้ไม่ คือมันคงไม่ถึงกับต้องไปเรียนชกมวยอะไรเงี้ยนะเนี่ยให้มาต่อสู้อ่ะ ก็คือรู้จักต่อสู้เรื่องนู้นเรื่องนี้อ่ะเขาพูดมาอย่างนั้นเราก็ต้องต่อสู้ด้วยแบบนี้อะไรเงี้ยเขา ทำเรื่องนี้มาแบบนี้ต้องต่อต่อสู้แบบนั้นเพื่อให้เราไม่บาดเจ็บแล้วเขาก็ไม่บอบช้ำคือไม่เสียหายทั้งคู่อ่ะประมาณนั้นอ่ะคือนี่คือการการต่อสู้ที่ดีนะครับไม่ใช่ถึงกับว่าต้องฆ่าแกงกันอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ ป้องกันอันสุดท้ายคำว่าป้องกันประเพณีดนตรีหนังสือเลขต่อสู้ป้องกัน คำว่าป้องกันก็ ในเมื่อเราต่อสู้แล้วว่าบางบางเรื่องเราก็ต้องรู้จักป้องกันตัวเอง นะเขาทำมาแบบนี้เอ๊ะเราต้องป้องกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือต่อสู้ก็คือบูเนี่ย ป้องกันคือบุญอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมีทั้งบูทั้งบุญ การใช้ชีวิตเนี่ยหรือการทำงานอะไรก็ตามมันมันมันต้องใช้ทั้งสองอย่างนั่นแหละมันไม่ใช่ว่า จะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้หรอกมันต้องเอามารวมๆกันหลายๆอย่างรวมกันเป็น integrate เข้าด้วยกันนะเนาะไอตอนเรียนในเวลาเราเรียนมันเรียนแยกแต่ตอนทำงานมันไม่แยกอ่ะมันมันเอามารวมกันเลย ไอ้คำว่าป้องป้องกันเนี่ยก็คือเรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเอง ป้องกัน ผลประโยชน์ของเราป้องกันทรัพย์สินของเรา ก็มีวิธีอะไรต่างๆเยอะแยะขึ้นอยู่กับสถานการณ์บางทีมันก็บอกไม่ได้ว่าจะป้องกันยังไงนะ อันนี้ก็คือ ภาษิตของขงจื้อนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเอาเอามา เล่ามาฝากกันนะครับโอเคครับ